เด้ เฮ็ดหลายแท้น้อน้อง เฮ็ดให้น้ำพองปล่อยน้ำลงมา ปล่อยไปท่วมไร่ท่วมนา ทำให้ชาวนาไม่มีข้าวกิน ทำนาไว้สัก 2-3 เดือน พายุก็เคลื่อนเข้ามาทำลาย นายิ่งกลายเป็นทะเล นายิ่งกลายเป็นทะเล หัวใจว้าวุ่น น้ำท่วม พ่อแม่จากกัน ลูกร้องรำพันคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ เสียงลูกมันร้องเอะเอะ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ยามเราได้จากกัน ส่วนพี่ไปอยู่เขตอำเภอเชียงยืน เที่ยวบุกเที่ยวบืนหากินตามป่า หากินตามทุ่งไร่ท้องนา หากินตามป่าละทุกข์ยากเกือบตาย หากินข้าวใจ คิดถึงบ้านเกือบตาย
ครับ นี่คือเสียงคุณพ่อท่าเด้อนี่เด้อ อีพ่อห้อยท่าเจ้าของโรงสีบ้านหนองผือนะครับ ให้เกียรติมาร้องหมอลำ เพลงน้ำท่วมนะครับ ว่า เอ้า เป็นไงครับพี่พ่อ น้ำท่วมปีนี้ ขอถามจักหน่อยนะ
ปีนี้มันท่วมอยู่ แต่ว่ามันบ่ไวเกินควร
บ่ไวเกินควรเนาะ
บ่ไวเกินควร แต่ว่าน้ำอาจสิหลาย
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ว่าทางปลายมันอยู่มันกา
ครับ ครับ อีกจังใดอีกครับพ่อ ว่าต่อให้นะครับ ว่าต่อให้นะพ่อท่าครับ มีผลกระทบจังใดแน่พ่อ น้ำท่วมรอบนี้
มันเดี๋ยวนี้มันก็
เสียหายหลายบ่พ่อ
คิดว่ามันกระทบแน่ทุกคน แต่ว่าให้เอาตัวรอดไผมันไว้
เอาตัวรอดไผ
อย่าไปเอาแต่ทางการเขามาช่วย
ครับ
เพิ่นก็มันก็
มันท่วมหลายเนาะพ่อเนาะ
ท่วมหลายคนหลายอำเภอหลายจังหวัด
ครับผมครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องให้ถือว่า อย่างเราว่าเอา
ให้ซอยตัวเองไปนำ
ให้ช่วยตัวเองไปนำ
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นภัยธรรมชาติ
ครับ
ของบ้านเฮามาแต่ก่อน
นี่เป็นปี ทุกปีเลยเนาะพ่อเนาะ
ปีทุกปี แต่ว่าปีนี้อาจจะขึ้นซ้ำ 54 บ่
เออ
เดี๋ยวนี้มัน 55 คันขึ้นซ้ำ 54 ก็
ปีนี้ 65 ครับพ่อ 65 ครับ
โอ้ 65 คันมันได้ขึ้นได้ 65 แล้ว คันมันได้อยู่ซ้ำนี้ก็สบายไป
โอ้ ครับ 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 เอา ขอบคุณหลายๆ นะพ่อเด้อ ครับ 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 สวัสดีครับ คุณพ่อครับ สวัสดีครับ โอ้ย สุดยอดเลยพ่อข่อยนี่